สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อัปเดตประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อันดับ ยี่สิบ ปิซ่า มี สิบสี่ แต้ม อันดับ สิบเก้า เวโรนา มี สิบสี่ แต้ม อันดับ สิบแปด ฟิออเรนตินา มี สิบเจ็ด แต้ม อันดับ สิบเจ็ด อูดิเนเซ่ มี สิบแปด แต้ม อันดับ สิบหก โตริโน มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบห้า ปาร์มา มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบสี่ เครโมเนเซ่ มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบสาม เจนัว มี ยี่สิบสาม แต้ม อันดับ สิบสอง กายารี มี ยี่สิบห้า แต้ม อันดับ สิบเอ็ด ซัสซูโอโล มี ยี่สิบหก แต้ม อันดับ สิบ อูดิเนเซ่คัลโช่ มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับ เก้า ลาซิโอ มี ยี่สิบเก้า แต้ม อันดับ แปด โบโลญญา มี สามสิบ แต้ม อันดับ เจ็ด อาตาลันตา มี สามสิบห้า แต้ม อันดับ หก โคโม มี สี่สิบ แต้ม อันดับ ห้า ยูเวนตุส มี สี่สิบสอง แต้ม อันดับ สี่ นาโปลี มี สี่สิบสาม แต้ม อันดับ สาม เอ เอส โรมา มี สี่สิบสาม แต้ม อันดับ สอง เอซีมิลาน มี สี่สิบเจ็ด แต้ม และอันดับที่ หนึ่ง อินเตอร์มิลาน มี ห้าสิบสอง แต้ม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ